เฮ้ย บนสูง
ก็ต้องกราบขอบพระคุณคุณยายมากๆเลยนะคะ
สูง ขอบคุณครับคุณแม่ขอบคุณหลายๆครับผมโชคมาร่ำรวยเด้อ
ที่มีข้าวเหนียวมาให้กับคำหมื่นนะคะ แล้วก็คะแนนด้วยนะคะ
โอ้ยพึ่งสร้างเจ้าในเด้อเจ้าคือผู้งามฟ้าเถอะ
ครับ จับได้ครับคุณแม่จับได้ครับมา
นี่นะคะ
คอยบายแน่คอยบายเจ้าเนี่ย
จับเลยครับ
คุณยายบอกว่าขอพึ่งบุญบารมีของคำหมื่นนะคะ
โอ้ คือผู้งามแต่ขออาศัยเพิ่งขี้เจ้าในเด้อเจ้าคือเป็นแต่
ครับผมขอบคุณครับคุณแม่เด้อขอบคุณครับก่อนจ้า
ขอคุณยายด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ที่รักและเมตตาคำหมื่นค่ะ
มาพี่แต่ผู้หญิงผู้ชายก็ว่า
นี่นะ ก็คือบรรยากาศในหมู่บ้านนะคะแม่ๆอาจจะไม่ค่อยมีคนอยู่บ้านนะคะ แต่ว่าถ้าเจอผู้คนแล้วคำหมื่นเองก็ได้ทานข้าวเหนียวเลยนะคะแม่ๆมันเงียบเหงาเพราะว่าเด็กๆไปโรงเรียนหมดนะคะ นี่นะคะ นี่ก็คือบรรยากาศในหมู่บ้านวันนี้นะคะ เป็นบรรยากาศมืดครึ้มเพราะว่าเมื่อเช้ามีฝนตกโปรยปลายด้วยนะคะ แต่ตอนนี้ไม่ตกแล้ว เงียบมากนะคะ คำเหมือนบอกว่ามีแต่กำแพงน้องหมาก็ยังไม่เห่าเลย
เวลารอดท้องช้างนะครับเด้อ ลูกน้อยหลานน้อยรอดช้างเด้
คำเหมือนบอกว่าถ้าเจอผู้คนตรงไหน
อ
คงได้กินนะคะ ดู คำหมื่น ทั้งคำหมื่นทั้งพี่ควานบุญชูทั้งแฟนพี่ควานบุญชูนะคะแม่ๆวันนี้ยังไม่มีที่จอดเลยนะคะ เพราะว่าไม่มีผู้คนอยู่บ้านนะคะ เงียบเหงา
พูดกันต่อไปครับผม
คำหมื่นบอกว่ามีเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาไม่เลี้ยวนะคะ ขอเดินตรงอย่างเดียว พี่ควานบุญชูของเราก็เลี้ยวซ้ายไปแล้วนะคะคำหมื่นบอกว่าเดินตรงอย่างเดียว แม้แต่น้องหมาก็ยังไม่เห่าเลยนะคะแม่ๆคิดดูเอานะคะว่าเงียบแค่ไหนนะคะ คำเหมินมาแล้วจ้า คุณยายอยู่ไหนหมดเนาะ
ไปครับไปกันได้พวกกีฬาพวกที่พวก
นี่นะคะ เงียบจริงๆนะคะแม่ไม่รู้คุณพ่อคุณแม่คุณยายไปไหนหมดก็ไม่รู้นะคะ วันไหนที่เงียบเหงานะคะ น้องไพเองก็ไม่อยากจะถ่ายทอดให้กับพ่อๆแม่ๆได้ชมกันนะคะแม่ๆแต่เราไม่มีคลิปลงเลยนะคะแม่ๆเราก็เลยจำเป็นที่จะต้องถ่ายทอดให้กับพ่อๆแม่ๆได้รับชมกันนะคะแม่ๆถึงจะเงียบเหงาถึงจะเป็นยังไงแต่เราก็สู้เหมือนเดิมนะคะแม่ๆวันนี้ไม่หมานวันต่อๆไปอาจจะหมานก็ได้นะคะ โอ้คำหมื่นได้ยินเสียงคุณน้าบอกว่าเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนโอ้ได้กินข้าวเหนียวปั้นใหญ่เลยนะคะ นี่นะคะ แต่ถ้าเจอผู้คนหรือว่ายังไงนะคะแม่ๆข้าวคำหมื่นเองก็พอจะได้ทานข้าวเหนียวนะคะ แต่เราไม่รู้ว่าผู้คนเขาไปไหนหมดนะคะ หรือว่าเป็นช่วงเวลานะคะ ที่เราเข้าในหมู่บ้านอาจจะเป็นสายตอนสายๆนะคะแม่ๆก็เลยเงียบเหงาอู้ น้องหมาเจอน้องหมาแล้ว
มันมีลูกป่ะ
บ่มีลูกดอกจ้า นะคะ โอ้ได้ทานข้าวเหนียวปั้นใหญ่เลยนะคะแม่ๆเมื่อกี้นะคะ คำหมื่นบอกว่าทุกคนทุกคนออกมาคำหมื่นมาแล้ว ขอให้ทุกคนได้เดินออกมาคำหมื่นจะได้ ทานข้าวเหนียวนะคะแม่ๆ พี่ควานบุญชูของเราก็ปั่นจักรยานตะลอนตะลอนไปเรื่อยๆนะคะ เพราะว่ายังไม่เจอผู้คน คำหมื่นเองของเราก็เดินไปเรื่อยๆนะคะแม่ๆจนกว่าจะเจอผู้คนนะคะโอ้นี่เจอรถกระบะคุณน้าผู้ใจดีมอบคะแนนให้กับคำหมื่นแล้ว ก็ต้องกราบขอบพระคุณคุณน้ามากๆเลยนะคะ ที่มอบคะแนนให้กับคำหมื่นนะคะ โอ้ยเป็นรถขายกับข้าวนะคะแม่ๆก็ขอให้คุณน้ามีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงขอให้หมานๆนะคะแม่ๆนี่เป็นรถขายกับข้าวนะคะ นะคะคำหมื่นชิดซ้ายหน่อยคำหมื่นคำหมื่นเดินเต็มถนนเลย คำหมื่นบอกก็ช่วยไม่ได้นะคะ ก็ไม่เห็นมีใครอยู่บ้านคำหมื่นบอกว่าถนนตรงนี้คำหมื่นคลอง เดินจนรอบหมู่บ้านแล้วนะคะแม่ๆไม่ใช่ว่าครึ่งหมู่บ้านนะคะ น้องไผ่เองก็ยังไม่มีสถานที่จอดเลย แล้วเราก็จะเลี้ยวเข้าไปในหมู่บ้านใหม่ เพราะที่ตรงนี้มันเป็นทุ่งนาแล้ว แฟนพี่ควานบุญชูของเราก็ขับมอเตอร์ไซค์ก็ยังไม่มีสถานที่จอดนะคะแม่ๆบอกว่าวันนี้จะได้ค่านมหรือเปล่านะคะ พี่ดูพี่ควานบุญชูนะคะ <laughs> เดี๋ยวเราไปหาพี่ควานบุญชูกันนะคะแม่ๆพี่ควานบุญชูเป็นยังไงวันนี้นะ <laughs> โอ้ยวันนี้มืดเติมหารค่านมก็ยังไม่ได้นะคะแม่ๆพี่ควานบุญชูโอ้ยแม่ๆ
มืดตึ๊บเลยวันนี้
อะไรจะเงียบเหงาขนาดนี้นะคะ มากันผู้ขายวัตถุมงคล3คนนะคะแม่ๆไม่มีสถานที่จอดสักคนเลยนะคะ ไม่หมานก็ไม่หมานทั้ง3นะคะ ไม่รู้ว่าใครจะเลี้ยงใครจะออกค่ากับข้าวนะคะ วันนี้ คำหมื่นเป็นคนเอาออกค่ากับข้าวใช่ไหมวันนี้คำหมื่น ได้ค่ากับข้าวยัง เดี๋ยวเราไปถามควานโต้งกันนะคะแม่ๆว่า วันนี้ควานโต้งได้ค่ากับข้าวเลี้ยงเพื่อนๆไหมนี่ <laughs> ถามไม่ยอมตอบเลยนะคะ วันนี้นะคะ ไม่พูดเลยพูดไม่ออกเลยนะคะ วันนี้คำหมื่นก็คงบอกว่าได้แต่พริกเขียวๆจะพอค่ากับข้าวไหมวันนี้ ทีมงานของเรานะคะแม่ๆจะไปขึ้นรถแล้วนะคะ บอกว่าไม่หมานเดินรอบหมู่บ้าน 2-3 รอบแล้วนะคะ หมู่บ้านใหญ่ก็จริง เราเดินไม่หมดก็จริง แต่ว่าเราเดินเกินครึ่งแล้ว แต่ก็ยังไม่มีคนอยู่บ้านนะคะ เราก็จะพาคำหมื่นขึ้นรถไปหมู่บ้านต่อนะคะแม่ๆวันบ้านนี้ไม่หมานเผื่อบ้านข้างหน้าอาจจะหมานก็ได้นะคะ ชีวิตช้างทัวร์ก็จะประมาณนี้นะคะแม่ๆบ้านที่เราไม่ได้ขายวัตถุมงคล แต่คำหมื่นได้กินกล้วยได้กินข้าวเหนียว เราก็ดีใจเราก็จะสู้ต่อไปนะคะ นะคะ ชีวิตการทัวร์มีวันที่หมานวันที่ไม่หมานนะคะ แต่วันนี้รู้สึกย่ำแย่จริงๆ ปกติถึงน้องไผ่ไม่ได้ขาย แต่แฟนพี่ควานบุญชูก็จะได้ขายบ้าง แต่วันนี้ไม่มีใครได้ขายสักคนเลยนะคะแม่ๆสำหรับคลิปนี้ไลฟ์นี้น้องไผ่เองก็ได้ถ่ายทอดชีวิตการทัวร์ให้พ่อๆแม่ๆได้รับชมนะคะ สำหรับคลิปนี้ไลฟ์นี้น้องไผ่เองก็ต้องขอตัวลาพ่อๆแม่ๆ FC ไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปไลฟ์ต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ